สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม อุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ มยังภะคะวันตังสตัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยา สาธุโน ภันเตภะคะวา ปรินิพุโต เพียง ปัจจิมาชนะตานุกัมปมานัสสา เตตุปปัญญาการปุ ปะ โต อามากังทีกรตังอิตายาสุขายา อะรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ วาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันตมยังบุตตัสสะภะคะวะโตปุปปภาคนามาการังกโรมะเส โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอันตมยังบุตธาปิตุติงกโรมะเส โย อิมังโลกังสเทวกังสมาระสพรามกัง สานสมณพรามณิงปจังสเทวมโนสังสยังอ ทิกตวาปเวเท สิ โย ธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัน กัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ทานทังสัพยัญชนะเกวลปริปุนังปริสุทธังพรัง ภกาเส สิ อามังภะคะวันตังอภิปุจย มิตมังภะคะวันตังทิรสานามามิ อันธรรมยังธัมมาปิตุติงกโรมะเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ตามังธัมมังอภิปุจยามิตมังธัม สิรสานามามิ อันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมะเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอ จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทัง โยอัญจลิงกรณีโย อานุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ อามังสังฆังอภิปุย มิตมังสังฆังสิรสานามามิ อันธรรมยังรัตนัตยมปนามคาทายโยเจวะ สังเวคะปริกิตนาปาตัญจปนามะเส โท สุสุโทกรุณามานาว โย จันทสุตังปลยานโลจโน โล กัสสะปะโพปะกิเลสกาตะโก วันทามิพุทธังอามาตเรนะทัง ธัมโมปฏิโกวิยตัสสะสัตตุโน โย มัคคปากามตเพตเพียนโก โล โกตโรโยจัตตาตติปโน วันทามิธัมมังอามาตเรนะตัง สังโฆสุเกตาปยติเกตสันติโต โย ติตสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะเยโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอามาตเรนะตัง ยินเทวะเมกันตปิโภจนายกัง วันตุตยังวันตยถาปิสังกตัง ปุญญังมยายังมะมะสาภุปัตตวาน โหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมตเตสิโตนิ นิโกอุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตัมปเวทิโต ตังธัมมังสุตวาเอวังจานามะ ชาติปิทุกขาจราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวตุกโทมนันตุปายาสาปิทุกขา อาปิเยอิสัมปโยโคทุโคปิเยอิวิมปโยโคทุโค ยามปิจานาลปฏิตามปิทุกขา สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สยาทิทัง รูปปาทานขันโท เวทโนปาทานขันโท สัญโยปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาโนปาทานขันโท เยสัปริญญายา ทารมาโนโสภะคะวา เอวังพะหุลังสาวะเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวะเกตุอนุสาเน อาภุลาภวันตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เอมยังโกตินามหาชาติยาจรามรเนนะ โส เอหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัส ปายาเตหิ ทุโกตินะตุกปเรตา อัมเปวะ มิมันสเกวลาสตุกากันตัสอันต ยาปัญญาเยตาติ เยระปรินิพุตัมอิทังภะคะวันตังอุเทสอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง ทาอาการสมาอนาคาริยังปปจิตา ทัสมิงภะคะวะติพรหมจริยังจรามะ เยโกนังสิกขาสาเอวสมาปนา ทางโนพรหมจริยังอิมันสตุขากันตัสอันตกิริยายะสังวัตตุ อันธรรมยังตังคณิกาปัจเจเวคณาปาทังพนามะเส ติสังกายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ ปุณณัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมากสวาตาตปฏิริงตปสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอิริโกปินาปฏิจาตนาตัง ปฏิสังกายโยนิโสพินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวัตวายนามัทายนามันดนายนาวิภูสนายะ วะเทวะอิมัสสกายาสติติยายาปนายวิเองสุปรติยาพรหม ริยานุกายา เอติปุรานันจเวทนังปฏิอังกามินวันจเว นะอุปาเทสามิ ยาตราจเมปวินสติอนวันตตาจะปาตุวิอารโรจาติ อติสังกายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสิตัสสะปฏิกาตายะ โหนัสสะปฏิกาตายะ ดังสมัคสวาตาตปฏิเรงตปสัมปัสสานังปฏิกาตายะ ยาวะเทวะอุปริสยวิโนตนังปฏิสัลลานารามาตัง อาติสังกายโยนิโสกิลานปัจจยะ การังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังวยาปาติกานังเวทนานังปฏิกาตายะ อัมพยาปัจจประมาตายาติ อันธรรมยังธาตุปฏิกูลปัจเจเวคณาปาทังพนามะเส จะยังภวัตมานังธาตุมัตเมเวตัง ยาติทังจีวรัง ตุนจะโกจะปุกโลธาตุมัตตโกนิสาโตนิเจวสุญโย สาภานิปนาอิมานิจีวรานิอนิกุจนิยานิ อิมังโพธิกายังปัตวาอันติวิยาติกุจนิยานิจายันติ ทาปัจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาติตังปิณฑปาโต ธาตุอปุญจโกจปุกโลธาตุมัตตโกนิสาโตนิเจวสุญโย ธาโพปนายังปิณฑปาโตอนิกุจนิโย เยมังโพธิกายังปัตวาอติวิยะติกุจนิโยจายาติ ยาตาปัจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาติตังเสนาสนัง ธาตุอปุญจโกจปุกโลธาตุมัตตโกนิสาโตนิเจวสุญโย ธาปานิปนาอิมานิเสนาสนานิอนิกุจนิยานิ เยมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยะติกุจนิยานิจายันติ ข้าปัจจยังภวัตมานังตาตุมัตตเมเวตัง ยะติทังกิลานะปัจจยาเพตาจะปริการโร ทาอปุญจาโกจะปุกโลตามตะโกนิสตโตนิเจโวปัญโย สาโพปนายังกิลานะปัจจยาเพตาจะปริการโรอนิกุจนิโย เยมังโกติกายังปัตตวาอติวิยาติปุจนิโยชายาติ อันธรรมยังปฏิทานคาทายโยภนามาเส สันติวิหารวาสิเน ตัวเปกเรโพธิกเรตะอิงตะอิง อาธรรมทาเนนะภวันตุโพธิตา โสติงกรนเตทวิหารมันดาเล เตราชมาจานวกาจะเพียงกว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา อามาจเตตานิกมาจอิสรา สัมปานาพุทธาสุกิตาภวันตุเต จาลาภุจาเยปิจาอันตสัมภวา สังเสตจาตาทโวปปาติการ ยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัมเพปิตุกาสกรนตุสังกยัง อาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะตราชปุกลา สังโฆโหตุ ทายะจาอิตายะจา ธัมเมรักตุสัตตโมสัพเพปิธัมมจาริโน วัเทงสัมปาปุณยามธัมเมอริยปเวทิเต อาสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวจันโตกาเรเทโวภวัสตุ วุติภาวายสัตตานังสมิตังเนตุเมตนิง มาตาปิตาจะอัตราจังนิจังราคะติพุทธกัง เอวังธัมเมนราชาโน อาจังราคันตุสัมปทาน